โดนคุณไสย
โดนคุณไสยเหรอ ไม่โดนสำดวงแหม
เอ้า เขาเขียนว่าโดนคุณไสย
เอาสรุปคืออะไรวะ
โดนยังปะจ๊ะโดนคุณไสยหรือยัง
เอาไม่รู้เจ็บเลยดูเอาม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 าใกล้
เช็ค
เช็คขัดสมา
นั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิ
โอ้ยกูแต่ละคน กูอยากเจอแบบผีแรงๆมีไหมอย่างนี้ไม่ค่อยมาเว้ยรับนะ จิปิโสภควายมะราชาโนทเวสุโนมาสุนันตุโนเวสะภุสะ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 นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนายันโตออกมาเวสะภุสะเวสะออกมาเอาไหมผีออกมาเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะออกมาออกมาออกมาร้องดังๆดิปีศาจ ร้องดังๆร้องดังๆให้กูได้ยินปีศาจร้องดังอีก เออเฮียนรกก็ได้ยินไปเอออยู่กับเขาทำไมวะไป ออกไปไป ไปใครเก่งวะไป ไป ออกไปซะมึงไป ไป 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 ออกไปซะมึงไป เอาจับนอนกูลองกระบองใหม่กูดีกว่านี้ก่อนชอบมันนี้ดีกว่า เฮ้ยสักขะทาวุฒังเวสวรรณวุฒังเวสวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังไป ไป ไปหมดนะมึงไป ไอ้สัตว์ ออกไม่ออก แม่งูเอ๋ย เอ๋ยเหรอแม่งูเอ๋ย เอ๋ยดิไอสัตว์แม่งูเอ๋ย แม่งูเอ๋ย เอ้ยไอ้ผีไปซะมึงอีหอขากพระแสงของเงาสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒัง ออกไม่ออกไอ้ผี
ถามแนมสื่อจังไดน่ะนะ
สัก ขะ มึงชื่ออะไรจ๊ะ
สื่อยัง
อ่ะมึงมึงมาหามึงมาคุยมึงมึงมาคุย มึงมาคุยกับมันนี่มา
บอกเขาสิบอกอาจารย์สิมึงเป็นไผจากไหน
มึงบอกมึงไอ้เหี้ย
บอกมามึงเป็นไผ ฮะ มึงเป็นไผ มึงเป็นบอกมาบอกเขามา มึงบอกสื่อมึงเด็ก
มึงบอกซื่อมึงสิ
บอกสื่อมึงว่าจังไหนมึงบอกมาก่อน
มึงมาจากบ้านไหน
ฮะ
แม่สัตว์พอได้ไงนะ อีสัตว์
มาจากไหน
มึงมาจากไหน
มาจากไหนบอกเขามา มึงสื่อหยัง
กระบอกเล่มใหญ่นะเล่มใหญ่นะ เอาเล่มใหญ่มาไอ้สัตว์
มึงสื่อหยังบอกเขา
โอ้โหดิ้นแรงไอ้สัตว์เอ้ยมึงแหม แม่
ให้เขาให้ตายเลยอาจารย์ ตายบนที่ตัว
มึงตายแล้วไอ้สัตว์
ตายแล้ว
มึงมาแต่ไสมึงบอกมา ชื่อหยัง มึงชื่อ
ชื่อ
ชื่อมึงมาจากไหน
หยัง
แหมมองตาน่ารักด้วยไอ้สัตว์ชื่ออะไรฮะ
มึงชื่อหยัง
ชื่อมึงมาจากไหนเดี๋ยวนี้นะ
ชื่ออะไรฮะ มึงอยากจะโดนเกี่ยววิญญาณออกมาใช่ไหม
เอาเลย
เอาเลยอาจารย์เอามันเลยตีกลับคืนหามันเลยอาจารย์
จัดการมันเลย
ไอ้สัตว์ออก
หามันมาคนมาเยอะแล้วเนี่ย
เหรออีอีนะ
ครอบครัวหนูตายไปสี่ห้าคนละ
ตายทั้งครอบครัวแล้วเนี่ย
ตายทั้งครอบครัวด้วยไอ้แล้วกูจะตายไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ใช่
เอามันเลย
อาจารย์ไม่ตายหรอกอาจารย์เก่ง
อืมว่าไง ว่าไงจ๊ะอีสัตว์ แม่งูเอ๋ยไม่เอ๋ยกับกูเลยแม่งูเอ๋ย เอ๋ยหน่อยสิ แม่งูเอ๋ย เออเอาเท้าเอาเท้ามาเท้ามาให้กูเท้ามาให้กูเดี๋ยวมึงได้เอ๋ยแน่ไอสัตว์
อาจารย์ช่วยหนูหน่อยอาจารย์
แม่ กูมันแล้วเนี่ยไอสัตว์เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมีอย่างเงี้ยมาเยอะๆเนี่ยไอสัตว์มันไม่ง่วง
หนูหมดตังค์เยอะเลย
แม่งูเอ๋ย แม่งูเอ๋ย แม่งูเอ๋ยมันซ่อนอยู่ไหนวะไอสัตว์แม่งูเอ๋ย ข้างไหมข้าง เดี๋ยวก่อนมึงไอสัตว์จะได้เอ๋ยแน่มึง
อาจารย์หนูไปหอบทีบแล้ว
ฮะ
หนูไปหอบทีบแล้วหนูเลยมาหาอาจารย์เนี่ย
อ๋อ
โอ้หนูไปทุกที่แล้ว หนูลืมไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยพูดภาษาบ้านมึงด้วยไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน มึง
มันอยู่ตรงท้อง
อืมเนี่ยแหละท้องเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
มันเป็นรังอยู่ตรงนั้น
ทุกวันพระเขาเจ็บเขาทรมาน
อยู่เนี่ยแหละ นอท้องแหละอ่า
มันเป็นรังอยู่ตรงท้อง
เอ้ย
โอ้ย
ออกยังจ้า อีสะ
จะออกไหม
ออกมา
มึงออกมามึงก็ตีกลับไปคืนหาเจ้าของมึงโน่น
โอ้ ยกูจะออกแล้วกูจะออก
จริงหรือเปล่าอีสัตว์
มึงกลับไป
ไปกูจะ
กูจะออก
ออกไง
มึงออกมึงก็ออกมามึงกลับไปหาเจ้าของมึง
ออกไปแดกเขาของนู้นอีสัตว์
ประเด็กจะท้องมึงเองมึงออกไป
ไอ้เหี้ยแม่งท้องบวมเลยเนี่ย
หมดตังค์เยอะแล้วกับมันเนี่ย
ไปไป หมดตังค์ไปเท่าไหร่ละ
ออกแล้ว
หมดเยอะแล้วหลายหมื่นแล้ว
เป็นอะไรอาจารย์
หลายหมื่น
ใช่
หนูไปเข้าอุโมงค์มาหมอเขาบอกว่าเป็นมะเร็ง
โอ้ย ออกไป อีสะ เดี๋ยวมึง มึงอยู่มึงอยู่จากมึงมาจากจังหวัดไหนนะ
มึงอย่ามาโกหกมึงออกไปเลยมึงกลับไปหาเจ้าของมึงโน่น
อ๋อหยุดก่อนว่าคอยกับมึงไง คอย
อืมให้พลิกดีพลิกดีๆหน่อยเออพลิกพลิก
เมื่อมึงก็ เจ้าของมึงโน่น
มันพลิกไม่ดีเออพลิกดีๆหน่อย พลิกให้มันตรงนี่มึงจับกันยังไงวะเนี่ย
เก่งว่าอาจารย์ มึงกลับไป มึงซื้ออย่างแค่นั้นมึงซื้อมึงอ่ะมึงออกมา
อ่ามึงชื่ออะไรอ่ะก่อนไปบอกชื่อ
มึงตายมึงกลับไปหาอย่างมึงซื้ออย่าง
พักผ่อนก่อนว่าคอยเมื่อยดีนะเฮ้ย เริ่มจาก
ชื่ออะไรวะกูไม่รู้ละไอ้เหี้ย
มันบ่ยอมบอกชื่อ
มึงซื้ออย่างมึงบอกมาดิมึงจะกลับบ้านมึงอ่ะ
มึงเอ่ยนามมาบอกชื่อมา มองหน้ากูไว้เนี่ยกูคือขุนกวีศรีสยามที่อื่นไม่รู้ที่นี่กูเฟี้ยวสุดไอสัตว์
มองหน้าเขา มองหน้าหมอมองหน้าหมอปู่
มองหน้ากูที่อีปอบอีสัตว์ ฮะ ฮะมึงมองกูนี่อีปอบ
เมื่อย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 
มึงอยู่มานานแล้วไอสัตว์ลงนรกไปเถอะไอ้เหี้ย
อยู่แล้วกูจี อยู่น้ำก้นที่มึงจะตายนี่แหละ
ว่าอะไรวะ
มันบอกว่ามันจะอยู่เขาจะตาย
หยุดก่อนหยุดก่อนตาคอยหยุดก่อนหยุดก่อน คอยนี่จะตายหยุดก่อน
เขาบอกว่าเขาจะตายผีไม่ตาย
เขาคอยนี่จะตายผีมันตายหรอก
เขาบอกอาจารย์อยู่ก่อน
เอาเหรอโอ้ยอีสัตว์เป็นมึงแล้วใช่ไหมมึงก็บอกดิอีเหี้ย เอาออกไปเอาเอา
โอ้ย
จับแผ่นไว้
จับไว้
เอออีสัตว์ตอแหล
มันบอกออกต้องคอยอยากตายไอ้คอยนี่หยุดก่อนหยุดก่อนพักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อน
ไม่พัก
โอ้ ย มันชอบ
ไปอีสัตว์
มึงไม่ออก มึงออกไป
มึงอยากออกมึงก็บอกเขาบอกคุณหมอบอกหมอ
มึงอยากออก
ไป
มา
โอ้
เถิด
ย
หืม
มึงเป็นไผ่
มึงจะขาเขาไปหอดใส่มึงบอกเขา
เปิดเลย
มึงซื้อหยัง
คนตายทั้งบ้านแหละพวกมัน
ตายทั้งบ้านเลยเหรอเนี่ยเฮีย ไปซะ
จับไปคนนั้นเป็นเบิด
มันทั้งหลายเอ้ย มึงคนไม่เลย พี่บอกพี่บอกเขามันออกเออมึงเอากูจะเอาของมันเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอเจ็บขอเจ็บอยู่ก่อนพักผ่อนก่อน
กูแค่เขย่าไว้เนี่ยไอ้เหี้ยจะเจ็บเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ
แกก็จะ เจ็บแต่เจ็บแต่เจ็บ
มีต่อรองด้วย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มึงจะต่อรองยังเขามึงจะออกมึงก็ออก
ไอสัตว์ไล่มึง
อืมถ้ามึงย่านตายอีกมึงก็ออกไปมึงกลับไปหาเจ้าของมึง
ไปซะ
ออกไปกลับไปหาเจ้าของเลย
ออกไปซะ
เอากูฝากนะไปให้เจ้าของแล้วกันที่ทำเนี่ย
ก็ต้องจองกรรมจองเวรเขา
พวกประเภทนี้แม่งเป็นปอบแดก
ใช่อาจารย์มันมันมันมาทำอะไรไว้ตรงเนี้ย
ปอบ
ทำรังไว้ตรงเนี้ยข้างในมัน
ปอบ
ไปหลายที่แล้วแต่มันไม่ออก
แต่อยู่บ้านเขาไม่เก่งไงนุกก็เลยดึงเขาลงมากรุงเทพ
เนาะ ว่าไงมองหน้ากูเป็นไงกูเท่ไหมสัตว์ เท่เนาะเออเหี้ยมึงกลับไปเถอะนะรู้ไหม
หล่อไหมอาจารย์หล่อไหม
รอ
หล่อเปล่า
อืมเหรอ
แม่
หล่อ
เอากูทำผัวไหมไอ้สัตว์ เอาไหมนี่ไม่เอาด้วย มึงกล้าปฏิเสธกูไอ้สัตว์
มึงจะออกไหม
โอ้โห
นุกบอก
นุ้ย
โอ้สู้
ว่าไง
สู้
มึงจำหน้ากูดีนะไอ้สัตว์มาแดกกูนี่
มัน มันมันเบาเออแล้วมันหอกยาก
รู้ป่ะ
มันปันเบ้านานแล้วมันออกยากเขาบอก
เอ้ย
คืออะไรวะ
เขาบอกว่ามันอยู่นี่นานแล้วมันออกยาก
มันอยู่นี่นานแล้วมันออก
เป็นเบ้า
โอ้ยแดกไอ้สัตว์ไม่ยากหรอกรู้ป่ะแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วไม่ใช่หรอกกูห่วงแบตมากกว่ากูไม่ได้กลัวอะไรนั่นน่ะ สามเปอร์เซ็นต์โอ้ยเหี้ยกำลังมันเลยสัตว์เลย
เอาน้ำมากินจุ
อะไรอ๋อพักพักยกอ่ะพักยกไอ้สัตว์แดกก่อนมึงไอ้เหี้ยเอาเดี๋ยวก่อนตัดก่อนเดี๋ยวภาคสองมาไอ้เหี้ยกูพักแบตก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอกูไอ้สัตว์อ่ะแดกน้ำก่อนนะไปนั่งรอทำใจนะ แหม